ครับสวัสดีครับวันนี้ไก่พาชม ชาแนล นะครับวันนี้ผมก็จะพามาดู ความคืบหน้าที่ สีคิ้วกันนะครับว่าการก่อสร้างเสารถไฟฟ้าความเร็วสูงนะครับว่าไปถึงไหนกันแล้วนะครับทางด้านหลังของผมนั่นก็จะเป็นของ LG4 นะครับตรงนี้นะครับตรงที่ สีคิ้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูครับว่าความคืบหน้าของการก่อสร้างเสารถไฟฟ้านะครับไปถึงไหนกันแล้วนะครับหลังจากที่คลิปก่อนๆนั้นผมก็เลยเคยมาถ่ายทำให้ดูแล้วรอบหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาดูครับความคืบหน้าครับว่าเสานั้นไปถึงไหนแล้วนะครับแล้วก็ ยกไปแล้วได้กี่สเปนนะครับตอนนี้นะครับ ที่สีคิ้วนะครับตามผมมาครับ ครับอันนี้ก็เป็น ทัดของ LG4 นะครับที่สีคิ้วนะครับที่เห็นตรงนู้นนะครับ ผมจะซูมเข้ามาประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็ยกไปได้ประมาณสัก10 สเปนได้แล้วนะครับตอนนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเสานะครับตอน แรกๆก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่ครับตอนนี้ เสาได้ขึ้นเต็มหมดแล้วนะครับ นี่นะครับ ก็เยอะนะครับตอนนี้ นี่คือสำเร็จทั้งหมดแล้วนะครับเสานะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดู ยาวๆนะครับว่าเสานั้นมันไปถึงไหนกันแล้วนะครับตรงที่อำเภอสีคิ้วนะครับ ครับนี่ก็เป็น สภาพของเสานะครับที่อำเภอสีคิ้วนะครับ นี่ครับก็จะไปทางนู้นนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูตรงนู้นยาวๆนะครับว่า สำเร็จไปได้เท่าไหร่แล้วนะครับ ครับนี่ครับก็จะเห็น การก่อสร้างเสานะครับก็จะไป เยอะแล้วนะครับโอ้โหเยอะมากนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูตรงแถวๆสถานีรถไฟนะครับของ สีคิ้วนะครับ แต่ก่อนนั้นเสายังไม่ขึ้นครับตรง สถานีรถไฟนะครับ ทีนี้ผมจะพาไปดูครับว่ามันขึ้นไปถึงไหนแล้วครับจะเห็นไกลๆนู้นนะครับ จะ ขึ้นได้ ไกลแล้วนะครับได้หลายสิบต้นแล้วนะครับตรงนู้นนะครับ ตรงนี้ก็จะมีความคืบหน้าเยอะนะครับในการ ทำเสา ตอม่อนะครับของรถไฟฟ้าความเร็วสูงนะครับ ตรงที่สีคิ้วนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดทางข้ามของรถไฟนะครับที่ สถานีรถไฟสีคิ้วนะครับ บริเวณตรงนี้นะครับ ก็จะเห็นนะครับก็เสาจากตรงนู้นนะครับตรง ทัดนู้นนะครับทัดของ LG4 นะครับ ก็จะเห็นว่าขึ้นมาได้เป็น เยอะแล้วนะครับ ตอนนี้เสา ขึ้นได้รวดเร็วนะครับตรงนี้นะครับ นี่ก็เกือบจะเสร็จแล้วนะครับตรงนี้นะครับก็จะเททางด้านบนออกต่อไปนะครับ อันนี้ก็กำลังที่จะ ใส่แบบตรงนี้ครับบางส่วนก็ใส่แบบแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูอีก ไกลๆตรงนี้อีกที่นึงนะครับ ครับนี่ครับนี่ก็เป็นบริเวณสถานีรถไฟสีคิ้วนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ก็จะเห็นเสาขึ้นตะงาดเต็มหมดแล้วนะครับ ก็เหลือแต่ หัวคอลัมน์ด้านบนนะครับ ซึ่งพื้นฐานด้านล่างก็ ก่อสร้างได้แล้วเสร็จหมดแล้วนะครับ ก็เหลือแต่ ทางด้านบนอย่างเดียวนะครับ ตอนนี้นะครับ ซึ่งอย่างคลิปก่อนๆนะครับ ก็ยังไม่มาถึงแบบนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นความคืบหน้านะครับ ก็บอกได้เลยครับว่าทัดยังไงก็เดินไม่ทันแน่นอนนะครับ เสาจะขึ้นไปได้รวดเร็วกว่านะครับ ตอนนี้นะครับ นี่นะครับ ก็จะเห็นนะครับขึ้นมาเต็มหมดแล้วนะครับ ก็ทัดก็จะอยู่นู่นนะครับ อย่างไกลๆเลยนะครับ ระยะห่างเยอะนะครับ ยังไงเสาก็ขึ้น ได้ไกลก่อนอยู่แล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ เสาต้อง เร็วกว่าแน่นอนนะครับณตอนนี้นะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นความคืบหน้านะครับของที่ สีคิ้วนะครับ ของทัด LG4 นะครับ ในความคืบหน้าของการก่อสร้างเสารถไฟฟ้าความเร็วสูงนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับไก่พาชม Channel นะครับก็ให้มาดูความคืบหน้าการก่อสร้างเสารถไฟฟ้าความเร็วสูงนะครับ ตรงที่อำเภอสีคิ้วนะครับ ก็มีความคืบหน้าไปได้เยอะแล้วนะครับ ก็ ทัดก็อยู่ด้านหลังนะครับ ก็เดินไม่ทันแน่นอนนะครับไงเสาก็ขึ้นเร็วๆแล้วครับตอนนี้นะครับ ครับก็เอาไว้ดูคลิปหน้าครับว่าไก่พาชม Channel จะมีอะไรนำเสนอกันอีกนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ยังกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นะครับ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ที่คอยติดตามชมนะครับ ยังไงก็ฝากแนะนำช่องไก่พาชม Channel เลยนะครับ ให้กับเพื่อนๆพี่น้องๆนะครับ ให้กดติดตามและเข้ามาดูช่องไก่พาชม Channel กันนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะไก่พาชม Channel เพียงเท่านี้นะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ